ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่161ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
รัศมีได้แผ่ไปทั่วหมื่นโลกธาตุ แต่นั้นเทวดาทั้งหลายในหมื่นจักรวาลจะประชุมกันแสดงปริเทวนาการหรือการคร่ำครวญรำพึงรำพันเป็นการใหญ่หลวงยิ่งกว่าในวันเสด็จประนิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าวันนี้พระบรมธาตุของพระบรมศาสดาจะเสด็จปรินิพพานวันนี้พระศาสนาจะอันตรธานหายไปนี้ถือเป็นการเห็นในคราสุดท้ายของพวกเราเป็นแน่แล้ว จากนั้นเตโชธาตุหรือธาตุไฟจะลุกโพลงขึ้นในพระธาตุทั้งหลายแล้วพุ่งขึ้นไปจนถึงพรหมโลกพระธาตุแม้มีประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดยังเหลืออยู่ ก็จะเกิด เปลวเพลิงติดอยู่เปลวหนึ่งต่อเมื่อพระธาตุทั้งหลายหมดไปเปลวเพลิงจึงจะมอดหมดพระธาตุทั้งหลายแสดงอานุภาพใหญ่อย่างนี้แล้วก็อันตรธานหายไปพระศาสนาจึงเชื่อว่าจะอันตรธานหายไปในท้ายที่สุดอันหนึ่งพระพุทธบริขารหรือเครื่องใช้สอยส่วนพระองค์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหลังจากที่พระองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว ได้มีผู้นำไปประดิษฐานยังที่ต่างๆดังต่อไปนี้บาทและไม้เท้าอยู่ที่วชิรานคร ผ้าอันตรวาสกหรือสบงอยู่ที่กุลครนคร ผ้าปัจจทรณะหรือผ้าปูนอนอยู่ที่ กรุงบินพัท ทำกรกหรือกระบอกกรองน้ำอยู่ที่นครปาฏลีบุตรประคตเอวหรือสายถักสำหรับคาดเอวอยู่ที่นครปาฏลีบุตร ผ้าส่งน้ำอยู่ที่นครจำปา ผ้ากาสาวพัสหรือจีวรอยู่ที่พรหมโลก ผ้าโพกพระเศียรหรือผ้าโพกหัวอยู่ที่ดาวดึงส์ ผ้านิสีตนะหรือผ้าปูรองนั่งอยู่ที่แคว้นอวันตีผ้าปูลาดอยู่ที่เทวโลกไม้สีไฟหรือไม้ขีดไฟอยู่ที่นครมิถิลา ผ้ากรองน้ำอยู่ที่แคว้นวิเทหะมืดกล่องเข็มอยู่ที่นครอินทปัต เครื่องบริขารอื่นๆอยู่ที่อปรันตกชนบท ต่อมาภายหลังพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ในสถูปในกรุงราชคฤห์และกระทำการเฉลิมฉลองอย่างมโหฬารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระมหากัสสปเทศดำริว่าจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยนั้นมีสาเหตุมาจากสุภัทวุฒบรรพชิตได้กล่าวจ้าบจ้วงพระธรรมวินัยในวันที่เดินทางจากปาวามาในกรุงกุสินาราพระมหากัสสปเถระเห็นว่าแม้ยังไม่ได้ทันที่จะดำเนินการถวายพระเพลิงก็มีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นแก่ภิกษุสาวกทั้งหลายแล้ว หากยังที่จะปล่อยให้เป็น สังขรณ์วิหารน้อยใหญ่เหล่านั้นจนแล้วเสร็จ ต่อมาในวันเพ็ญเดือน10หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเป็นเวลา4 เดือนจึงได้มีการเริ่มทำการสังคายนาที่ใกล้กันกับปากถ้ำสัตบัญข้างภูเขาเวภาระโดยมีพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นองค์อุปถัมภ์พระมหากัสสปประเทศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รวบรวมพระธรรมวินัยอันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้อยู่ในรูปหมวดหมู่ เพื่อทรงจำไว้ให้เป็นหลักธรรมอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยที่ต้องการรักษาพระศาสนาให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน อันจะเป็นประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลาย ให้สืบทอดต่อไปได้ยาวนานการสังคายนาในครานี้นั้นมีบรรดาภิกษุสงฆ์ที่มาเข้าร่วมประชุม500องค์ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพหรือพระอรหันต์ผู้หมดอาสวะแล้วเพราะกำจัดอาสวะคือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในจิตที่ชุบย้อมจิตให้ชุ่มอยู่เสมอได้แล้วอย่างสิ้นเชิงไม่กลับมาเกิดทำอันตรายจิตได้อีกต่อไป ทั้ง500องค์โดยการนี้ดำเนินไปเป็นเวลานานถึง7 เดือนจึงแล้วเสร็จหลังจากการสังคายนาครั้งแรกดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วในการต่อมา พระมหากัสสปประเทศเห็นอันตรายอันเป็นที่ประจักษ์จะบังเกิดขึ้น แก่พระบรมสารีริกธาตุจึงไปเข้าเฝ้ายังพระอาชาติศัตรูแล้วทูลว่าถวายพระพร อาตมาภาพเห็นว่าสมควรที่จะเก็บพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดมารวมกันไว้ที่กรุงราชคฤห์เพียงที่แห่งเดียว